สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้พ่อพ่อแม่แม่ที่ราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงที่รักหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปเตรียมตัวให้พร้อมไว้นะครับรวมทั้งขอเชิญชวนทุกๆท่านที่ยังไม่เคยฟังเสียงของน้องลีโออธิปลองมาฟังดูนะครับกับคิวงานในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดราชบุรีน้องจะมาขึ้นเวทีในงานนมัสการขอพรหลวงพ่อหวนขันติสาโรณวัดชาวเหนือตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเวลาขึ้นเวที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีงานนี้เกี่ยวก้อยมากับน้องปะแป้งพลอยชมพู เอฟ ซี แฟนคลับในทุกๆพื้นที่ถ้าท่านสามารถมาส่งกำลังใจที่หน้าเวทีได้เชิญมาได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่สามารถมาได้รอชมรอส่งกำลังใจทางหน้าจอได้เช่นกันนะครับทางทีมงานแอดมินน้องลีโอจะมีการถ่ายทอดสดให้กับทุกๆท่านได้รับความสุขความสนุกถึงบ้านท่านเลยนะครับก็ขอให้น้องลีโอทีมงานแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปส่งกำลังใจให้กับน้องเดินทางโดยสวัสดิภาพในทุกๆการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ